พิธีมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช และตราตั้งเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ และผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอ ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา พระเดชพระคุณพระธรรมเจดีย์เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด เมตตาเป็นประธานในพิธีมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช และตราตั้งเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ และผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา นางวรินทร์นามวงศ์นักวิชาการศาสนาชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา และเจ้าหน้าที่ในสังกัดร่วมพิธีมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช และตราตั้งเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ และผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอ ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา ณ วัดโคกน้อย ตำบลสายอ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา